สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านรถ MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับผมซึ่งคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นท็อปสุดก็คือจะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับแล้วก็เป็นระบบเบรกที่เป็นตัว ABS นั่นเองนะครับผมรถบ้านคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเลขไมล์รถเนี่ยเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ 8,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีเลขทะเบียนสวยมาให้ด้วยนะครับผมอ่ะสีตัวรถนะครับจะได้มาเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเบาะรถเดิมๆนะครับซึ่งจะเป็นเบาะสีแดงแบบนี้มาให้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าคันนี้สภาพชุดสีโดยภาพรวมของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ชุดด้านบนนะครับในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับอะไรต่างๆนะอย่างเช่นก้านมือเบรกปลอกแฮนด์แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็ยังจะเป็นของเดิมๆที่ติดมาจากทางโรงงานนะครับยังไม่ได้มีการสลับหรือว่าเปลี่ยนใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับส่วนสีรถนะครับค่อนข้างถือว่าสวยงามเลยนะครับผมนี่แล้วก็ด้านหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับความสว่างของเขาก็คือจะเป็นแสงสีขาวเลยนะครับผมตัวกรอบไฟเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมส่วนชุดสีนะครับกระจังด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับสภาพก็เนียนสวยแบบนี้เลยนะครับรอยนะครับถามว่ามีรอยไหมก็อาจจะมีรอยแบบตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่รอยที่แบบว่าเกิดจากการล้มหรือว่าการชนรุนแรงอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะได้ระบบเบรกมาซึ่งจะเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับผมก็จะมีติดสติกเกอร์เอาไว้นะครับว่ารถเขาเป็นระบบเบรกแบบ ABS นั่นเองนะครับ ส่วนจานเบรกนะครับความหนาของจานนะครับก็ยังเนียนยังหนาตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็ให้ดูนะครับดอกยางอันนี้นะครับยังเป็นดอกยางที่แบบเดิมๆมาจากโรงงานนั่นเองนะครับเส้นแถบสีนะครับก็ยังมีติดมาครบชัดเจนแบบนี้เห็นไหมรอยเส้นนะครับถือว่า เข้มเลยแหละนะครับผมแล้วก็สภาพของเนื้อยางเนี่ยลายดอกนะครับก็ยังมองเห็นได้แบบร่องลึกร่องหนาอยู่นั่นเองนะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ ด้านข้างตัวรถกันนะครับมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เคยล้มฝั่งนี้มาไหมนะครับผมตรงนี้นะครับตุ้มปลายแฮนด์นะครับก้านมือเบรกนะครับไม่มีรอยนะครับที่เป็นรอยเฉือนแบบรอยล้มหนักๆมานะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของขอบชุดสีฝั่งนี้นะครับก็เนียนสวยตามปกติเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาที่ด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวสีรถเขาเนี่ยเวลาที่มันเป็นสีดำด้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมีการเกิดรอยนะครับเกิดแล้วคือเกิดเลยนะครับจะไม่สามารถขัดลบรอยได้นะครับผมส่วนท่อรถนะครับใบนี้ก็ยังเป็นท่อเดิมๆนะครับนี่อันนี้จะเป็นเหล็กนะให้ดูนะครับว่ารอยอะไรต่างๆแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ ตัวพัดลมเนี่ยจะเป็นพัดลมการระบายความร้อนของเขานะครับผมส่วนจับมือด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจับมือด้านหลังเดิมๆนะครับที่ติดมาจากตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็กรอบไฟเลี้ยวด้านท้ายไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสภาพก็ยังถือว่าสวยงามตามปกติอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะมีเลขทะเบียนสวยมาให้ด้วยนะครับผมพูดผิดไปนิดนึงก็จะมีป้ายเลขสวยไปให้ด้วยนะครับ6060นะครับผมเป็นป้ายลักษณะคล้ายกับป้ายพวกรถประมูลเลยนะครับผมอันนี้เราก็ให้ไปด้วยเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ดอกยางด้านหลังกันบ้างนะครับสภาพลายดอกนะครับก็ตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับดอกก็ถือว่าหนาสวยตามปกตินะครับผม คราวนี้มาดูกันต่อนะครับในส่วนของชุดสีฝั่งนี้กันนะครับชุดสีโดยภาพรวมนะครับก็สวยงามปกติไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนหนักๆมานะครับพวกกรองอากาศนะครับผมชุดข้างนะครับแล้วก็โช้คอัพอะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมๆที่ติดมาจากตัวรถนั่นเองนะครับส่วนให้ดูตรงนี้หางปลาผ้าเบรกนะครับเห็นไหมแทบจะยังไม่ถูกปรับไปเลยนะครับผมหางปลาผ้าเบรกก็ยังถือว่าดูสวยงามปกติอยู่นั่นเองนะครับ คราวนี้ไล่กันมาต่อนะครับในส่วนของบริเวณชุดสีด้านหน้านะครับผมตรงนี้ก็ยังถือว่าสวยงามนะครับสภาพตัวรถก็จะประมาณนี้ไม่มีรอยถลอกที่เกิดจากการว่าล้มหรือว่าชนรุนแรงมานะครับสภาพประมาณนี้เลยคราวนี้เรามาไล่เช็คกันในเรื่องของสีฟอนต์อะไรต่างๆนะเห็นไหมพวกสวิตช์ไฟนะครับสีก็อักษรเข้มครบชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเขาจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ด้านขวาแบบนี้ให้นะครับกุญแจรถตัวนี้เขาจะเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองนะครับเราสามารถเปิดเติมน้ำมันเปิดเบาะอะไรได้จากตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมหน้าตากุญแจรีโมทเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับแขวนกับข้าวมาให้นะครับสติกเกอร์คำเตือนยังมีติดอยู่สามารถเติมน้ำมันได้จากบริเวณด้านหน้ารถโดยที่เราไม่ต้องลุกลงจากรถนั่นเองนะครับคราวนี้ต่อกันนะครับที่เบาะรถนะครับสีเบาะรถเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยอันนี้เป็นเบาะเนื้อผ้าเดิมๆมาจากทางโรงงานเขานะครับผม ขนาดของ U-Box รุ่นนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลย U-Box ถือว่าใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูกันในเรื่องของเลขไมล์รถกันนะครับว่าคันนี้เลขไมล์รถวิ่งไปที่กี่กิโลนะครับผม ก็เลขไมล์รถคันนี้นะครับตามที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าวิ่งอยู่ที่ประมาณ 8,000 โลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลขไมล์รถของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกในเรื่องของเวลานั่นเองนะครับผมสถานะน้ำมันนะครับอัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไฟแบบนี้มาให้ว่าเป็น ABS นั่นเองนะครับความเร็วนะครับก็จะเป็นแบบเข็มนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะจับทริปได้นะครับทริป1ทริป2วัดอัตราการกินน้ำมันนะครับอย่างคันนี้นะครับลูกค้าชอบถามว่าประหยัดไหมนะครับผมนี่จะวิ่งอยู่ได้ประมาณ54โลลิตรเลยนะครับเกือบ55โลลิตรถือว่าประหยัดนะ1ลิตรเราสามารถวิ่งได้ตั้ง50โลนะครับผม แล้วก็บอกกำลังไฟแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถได้นะครับมาที่รูปไอคอนรถเขานะครับแล้วกลับมาที่เลขไมล์เหมือนเดิมนะครับผมระบบ idling มีมาให้นะครับผมแล้วก็ลองมาจับที่คอท่อกันดูนะครับอันนี้ผมเอามือจับคอท่อให้ดูเลยนะครับนี่แบบนี้นะว่าสามารถจับท่อได้นะครับแล้วก็มาลองสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ อันนี้ก็สตาร์ทติดได้ง่ายๆตามปกติเลยนะครับแล้วก็การสตาร์ทเนี่ยถือว่าเสียงเงียบนะครับผม เรื่องระบบไฟนะครับไฟด้านหน้าติดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำติดหมดนะครับไฟหรี่นะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้ติดนะครับด้านท้าย อีกด้านหนึ่งนะครับ ไฟท้ายนะครับติดเหมือนกันนะครับไฟเบรกติดใช้งานได้หมดเสียงเครื่อง เดี๋ยวลองมาแบบเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นไงบ้าง รถไม่มีควันขาวนะครับแล้วก็คันเร่งอะไรต่างๆถือว่าค่อนข้างนุ่มเลยนะครับลองดูจากตอนที่ผมบิดนะครับผมด้านบนบ้างว่าเป็นไงบิดติดมือไหม คันเร่งนะครับถือว่าบิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมก็บิดติดมืออะไรตามปกติเลยนะไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคันเร่งหรือว่าบิดคันเร่งนะครับคันเร่งก็สามารถตอบสนองต่อมือของผมได้ดีตามปกติเลยนะครับคราวนี้เรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับก็สภาพตัวรถนะครับไม่ล้มไม่ชนนะครับเครื่องยนต์อะไรต่างๆยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับผมคันนี้นะครับสภาพเนี่ยผมตีว่าอยู่ประมาณราวๆ 90% นะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้ผมตั้งราคาขายอยู่ที่
48,900 บาท
ราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้เหมือนเดิมนะครับนานถึง30วันนะครับแล้วก็รับประกันนะครับเกี่ยวกับการโอนให้นะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ 100% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนนะครับสามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 เลยนะครับผม หรือถ้าเกิดไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองที่ร้านนะครับสามารถให้ทางร้านเราจัดส่งให้ได้นะครับทางร้านเราก็จะมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านได้นั่นเองนะครับผม หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับหรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมใครมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายหรือว่าอยากจะเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับเป็นเจ้า Yamaha Grand Filano คันนี้นะครับก็สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายผ่านทางไลน์ได้เลยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีแล้วก็มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆนานาให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนที่จะลาจากกันนะครับฝากลูกค้าอย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านผมนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้าไปดูผลงานซื้อขายนะครับสามารถไปดูได้ที่ช่องทาง Facebook ใช้ชื่อเพจว่า MC มอไซค์นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับรีบมาซื้อได้เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์ต่างๆค่อนข้างจะนุ่มเลยนะครับมาลองดูมาลองขี่ได้นะครับผมอ่ะไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ